โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง MixtyX นะครับ วันนี้นะครับเรามาเล่นตัว Shinobu นะครับ เป็นตำแหน่ง Assassin Mage นะครับ ความสามารถของเขาความเก่งเขาคือการติดพิษนะครับ เหมือนกับในอนิเมะมังงะเลยนะครับ ที่เป็นปานผีเสื้อนะครับ ปานแมลงนะ ความจุดเด่นของเขาคือติดพิษนะครับ ติดพิษในเกมนี้ค่อนข้างแรงมากนะสำหรับตัว Shinobu นะครับ ยิ่งออกไอเทมเวทมาเยอะก็จะยิ่งติดแรงนะครับ พร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับผม
All troops deployed.
โอเคครับวันนี้เราก็มาเล่นตัว Shinobu กันนะครับ เป็น Assassin วันนี้เรามาเล่นในตำแหน่งของป่านะครับ Assassin ส่วนใหญ่เกมนี้ก็จะเล่นในตำแหน่งของป่านะครับ เพราะว่าเป็นความที่ตัวละครเขาเป็นตัวบางนะครับ Assassin เลยไม่เหมาะกับการไปยืนเลนสักเท่าไหร่นะ รวมถึงตัว Shinobu เองเนี่ยก็เป็น Assassin Mage นะครับ เพราะฉะนั้นตัวเขาก็จะบางเป็นพิเศษมากกว่า Assassin ตัวอื่นเลยนะครับ Assassin ตัวอื่นอาจจะเป็น fighter นะครับที่มีความหนาแล้วก็สามารถชนได้เป็นบางครั้งนะครับ
First blood.
แต่อย่างตัว Shinobu เองเนี่ยต้องเข้าไวออกไวครับ เพราะว่าถ้าโดนลุมเมื่อไหร่เนี่ยคือตายแน่นอนครับ เพราะว่าตัวเขาบางมากๆแต่ก็แลกมาด้วย damage ที่ค่อนข้างสูงนะครับ
An ally has been slain.
เพราะว่า damage เขาเนี่ยเป็น damage ติดพิษนะครับ ความแรงของพิษเขาเนี่ยขึ้นอยู่กับพลังเวทนะครับ ถ้าใครกดดู skill เนี่ยจะเห็นว่า skill ของตัว Shinobu เองเนี่ยบวกกายภาพเออโจมตีเป็นกายภาพนะครับ แต่ว่าไม่ได้บวกอัตรากายภาพนะครับ เพราะฉะนั้นออกของกายภาพมาก็ไม่ทำให้ skill ของ Shinobu เองเนี่ยแรงขึ้นนะครับ การที่จะทำให้ skill ของ Shinobu แรงขึ้นได้เนี่ยคือทำให้พลังเวทเยอะที่สุดนะครับ ถามว่าทำไม skill ถึงแรงขึ้นถ้าบวกพลังเวทมาจาก passive ของตัว Shinobu นะครับ passive ของ Shinobu เนี่ยจะทำให้พลังเวทของ skill แต่ละ skill เนี่ยแรงขึ้นนะครับ นี่เราก็ใช้ ulti ไปนะครับ ulti ของ Shinobu เนี่ยแรงมากนะครับ
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
เรียกได้ว่าติดพิษภายใน ศูนย์จุดสาม วิเนี่ยติดพิษประมาณ สาม วินาทีนะครับ ทุก ศูนย์จุดสาม วินาทีจะติดพิษแรงมากครับ ยิ่งพลังเวทเยอะก็จะยิ่งแรงขึ้นนะครับ อันนี้เขาเวลสามนะครับ แน่นอนว่าเขาสู้เราไม่ได้นะครับ เราเวลห้า แล้วผมที่ไม่โดนนะครับ ถ้าทีมโดนนี่น่าจะไปสวรรค์นะครับ แล้วเมื่อกี้ถ้า mage เขาไม่มาเนี่ยผมอาจจะไปซิมทิมต่อในห้องในในในป้อมเขาเลยนะครับ เราเล่นตัวป่าเนี่ยก็พยายามอย่าลืมฟาร์มนะครับ เพราะเราไม่ฟาร์มเนี่ยเงินเราจะต่ำนะครับ เงินเราจะน้อยแล้วเราก็จะฆ่าเขาไม่ได้นะครับ เพราะว่าเกมนี้ต่อให้แบบของนำแค่ไหน
An ally has been slain.
นะครับตัวละครฝั่งตรงข้ามก็พอที่จะสู้กับเราได้นะ เพราะว่า skill เกมนี้แรงเกือบทุกตัวนะครับ ตัวของ Lower Level เนี่ยมีการบวกเสริมในส่วนของพลังเวทเพียงไม่เยอะนะครับ ก็บวกมาส่วนหนึ่งนะครับ ก็สามารถทำให้เราสู้ฝั่งตรงข้ามได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ในในแบบเวลาเราไป หนึ่งหนึ่ง หรือว่า สองหนึ่ง เนี่ยครับ แต่ถ้าโดน สาม ตัวขึ้นไปนี่ก็จะรอดยากนะครับ
An ally has been slain.
ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับ skill ของชิโนบุดีกว่านะครับ skill แรกเนี่ยครับของชิโนบุก็คือ passive นะครับ
An ally has been slain.
passive ของเขาเนี่ย จะแบ่งเป็นสาม passive นะครับ การตีธรรมดา การกด skill สอง แล้วก็การกด skill สามนะครับ จะทำให้ติดพิษ
An enemy has been slain.
ยิ่งเราออกพลังเวทเยอะนะครับ ก็จะยิ่งติดพิษแรงยิ่งขึ้นนะครับสำหรับตัวชิโนบุ
An enemy has been slain.
สำหรับ passive ของเขานะ ในส่วนของ skill หนึ่งนะครับ
An ally has been slain.
ก็จะเป็นการ ทิ่มไปนะครับ แล้วก็ม้วนตัวไปข้างหลังนะครับ เราสามารถควบเอ่อควบคุมทิศทางได้นะครับ โดยการกดอนาล็อกกันเดินนะครับ ก็จะทำให้เราเลือกทิศทางการลงพื้นที่ของ skill หนึ่งได้นะครับ
Killing spree.
ส่วน skill สองนะครับเป็นการฟาดเท้าลงไปเตะคู่ต่อสู้นะครับ
An enemy has been slain.
สามารถกดได้แม้เราจะถูก
Executed.
stun อยู่นะครับ ก็จะทำให้เราได้เลือดคืนมานะครับ เรื่องบอกไปนะครับ
Killing spree.
skill หนึ่งนะครับ ถ้าเราทิ่มโดนศัตรูนะครับศัตรูจะโจมตีเราเบาลงด้วยนะครับ แล้วจะเห็นว่าการใช้ skill หนึ่งเนี่ย มันจะเป็นสถานะ immune นะครับ จะไม่ถูก stun นะครับ
Shut down.
ในระหว่างที่เราไม่ถูก stun แล้วศัตรู stun มาพอดีเนี่ย
Your team has destroyed the turret.
จะทำให้ศัตรูนะครับ ตีเบาลงอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือตีเบาลงเป็น สอง เท่านะครับ จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนแรก นี่คือในส่วนของ skill หนึ่งนะครับ skill สองก็เหมือนเดิมนะครับ skill สองไม่ค่อยมีอะไรมากครับ ส่วนใหญ่ก็เอามาเพิ่มเลือดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีศัตรู creep หรือว่า minion นะครับ ส่วน skill สามของชิโนบุนะครับ จะเป็นการใช้ท่าผีเสื้อนะครับพุ่งลง
An ally has been slain.
มา ใส่ศัตรูนะครับโจมตี ห้า ครั้งเป็นกายภาพนะครับ แต่ว่าความแรงของเขาเนี่ยก็มาจาก passive ของเรานะครับ ยิ่งออกพลังเวทเยอะ
An ally has been slain.
พิษของ skill สามก็จะยิ่งแรงขึ้นนะครับ
An enemy has been slain.
ตัวชิโนบุเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างต้องการบูอย่างมากนะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่ใช้ mana ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเขาเป็น Assassin Mage นะครับ ก็เลยมีความต้องการ mana ค่อนข้างเยอะ
An enemy has been slain.
อ๋อผมยังไม่ได้บอกถึง skill ที่สี่ของชิโนบุนะครับ เราทำการเคลียร์ creep ก่อนนะครับ skill ที่สี่ของชิโนบุเนี่ย เมื่อเรา mark ตัวศัตรูนะครับ
Executed.
มันจะทำให้ตัวชิโนบุในโจมตีตัวละครตัวนั้นแรงขึ้นนะครับ เรียกได้ว่าเราเล็งตัวไหนอยู่เนี่ย ใช้ skill ที่สี่ mark ไปได้เลยนะครับ
An ally has been Slain. An ally has been slain.
นี่เราได้ตัว summon มานะครับ summon ตัวนี้นะครับจะทำให้
An enemy has been slain.
เราโจมตีป้อมได้นะครับ มันจะพุ่งไปตีป้อมนะครับ
An enemy has been slain.
อันนี้เรา mark ไปที่ support ของเขานะครับ
An enemy has been slain.
แต่ว่าตายไปซะแล้ว
Your team has destroyed the turret.
อันนี้ผม mark ไปที่ตัวของฟิเซอร์นะครับ เป็น carry ของเขาจะโดนตีแรงขึ้นอีกนะครับ เรียบร้อยติดพิษอย่างนี้ตายครับ
Rampage.
เราจะเห็นเลยนะครับว่าหลอดของพิษของเราเนี่ยมันสามารถทำให้เขาตายได้หรือเปล่า
Executed.
แต่ตับตัวละครบางตัวนะครับ มันจะมี skill ที่สามารถเด้งเลือดได้นะครับ อย่างตัวของเนซึโกะนะครับ
An ally has been slain.
หลายครั้งนะครับที่เนซึโกะเขารอดจากพิษของชิโนบุ ได้ครับ
Your team has destroyed the turret.
ในถึงในเกมนะ เวลาเราเขากด ulti เนี่ยเขาจะ เด้งเลือดนะครับ
Your turret has been destroyed. An enemy has been slain.
เรียกได้ว่าถ้าเล่นกับฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ถ้าเป็นเจอเนซึโกะเนี่ยก็ค่อนข้างจะต้องออก หนังสือที่ตัดฮิวนะครับ เพราะไม่งั้นเขาจะฮิวแรงมาก ตัดอัตราการฟื้นฟู เอช พี ครับ
An ally has been slain.
แต่ในตอนนี้เราของข้างของนำนะครับ ไม่ต้องออกก็ได้เนาะ fighter ก็ตายนะครับ เพราะเรา skill หนึ่งโดนครับ
Unstoppable.
ทำให้เขาโจมตีเราเบาลง แล้วก็เรา mark หัวเขาด้วย เราเลยโจมตีเขาแรงขึ้นครับ
An ally has been slain.
วิธีการเล่นชิโนบุก็โอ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 ก็ประมาณนี้นะครับ ก็แต่ ulti เขาเบานะครับ น่าจะพลังเวทน้อย โอ้ แทงสวน กันนะ
Your turret has been destroyed.
แทงสวนกันก็จะเล่นยากนิดนึงนะ
An enemy has been slain.
โอเคเราเล็งที่ตัวของ marksman ฝั่งเขาเนี่ย ซึ่งไม่รู้ว่าจะตายก่อนที่ผมจะไปถึงหรือเปล่า เรียบร้อยครับ น่าจะมองไปแล้ว ปั๊บ
Godlike.
เห็นได้ว่าเราทิ่มไปที เดียวนะครับพิษ
An enemy has been slain.
เรียกได้ว่าลดไปเป็นข้อนะครับ สำหรับหลอดเลือดของเขาเนี่ย มันแรงจากการที่เรา mark หัวเขาด้วยครับ ทีนี้ผมก็จะมาตี object ตัวนี้นะครับ object ตัวนี้จะทำให้เราโจมตีฝั่งตรงข้ามแรงขึ้นนะครับ
Killing spree.
เจอกับชิโนบุนะครับ เรา mark หัวเขาไปแล้วเรายังไงก็ชนะนะครับ เอ้ย ได้ไหมเนี่ย โดน last shot โอเค นึกว่าจะโดน last shot การละแบบใช้ทราย
Legendary. Shut down.
last shot เขาเลย
Your team has destroyed the turret.
โอ้โหมันนัวมากครับเมื่อกี้โอ้โหผมโดนนกโดนยก
An ally has been slain.
โดน stun โอ้โหนกโฉบ
Shut down.
โอ้โหแรงมากครับ
An enemy has been slain.
สำหรับ เมงูมิ ผมโดน carry เขา stun นะครับ ก็เลยแบบขยับไม่ได้โดน damage ไปเยอะมาก แต่ว่า carry เขาก็ตายอยู่นะครับ
Killing spree.
Mage เกมนี้นะครับผมสังเกตว่าเป็นได้ทั้ง carry แล้วก็ ตัวของ เลนกลางนะครับ
Rampage.
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมจะบอกว่าสำหรับใครที่เคยเล่น mage ตัวเกมนี้นะครับ หรือว่าใครไม่เคยเล่นเนี่ย
Unstoppable.
จะบอกว่าตัวละครใน mage เกมนี้ค่อนข้างแปลกนะครับ แต่ละตัวเนี่ยจะมีอัตราการเจาะเกราะเวทติดตัวมาเลยนะครับ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยมีอัตราการเจาะเวทที่แตกต่างกันนะครับ บางตัวก็เจาะเวทสี่สิบ บางตัวก็เจาะเวทสามสิบนะครับ เท่าที่ผมดูมาเนี่ยตัวที่เจาะเวทแรงที่สุดนี่คือตัวนารูโตะร่าง
An ally has been slain.
เอ่อร่างโตนะครับ ทั้ง ultimate ของเขาที่เป็นกระสุนวงจักรค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็อัตราการเจาะเวทของเขาค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าตัวเขายังไม่เข้านะครับ ก็เลยยังไม่ได้เล่น
An ally has been slain.
อันนี้เป็น object ใหญ่นะครับสำหรับ
An ally has been slain.
object ตัวนี้นะครับที่เป็น ตัวละครตัวนี้ผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับแต่รู้ว่ามาจากดราก้อนบอลนะครับ
An enemy has been slain.
ตอนนี้มีสายฟ้าขึ้นเนี่ยจะเป็น object ตัวใหญ่นะครับ ซึ่งโจมตีป้อมแรงมากครับ มันจะไม่ได้พุ่งชนอย่างเดียวแล้วก็หายไปนะครับ มันจะยืนตีป้อมนานมากนะครับ เหมาะสำหรับการจบเกมมากๆนะครับ เห็นได้ว่าเราได้ summon ตัวนี้มาตอน สิบ นาทีนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถจบเกมได้เลย นะครับ ภายในสิบนาที
An enemy has been slain.
ถ้าเราของนำมากๆโอเคเขาตายครับ
An enemy has been slain. Shut down.
ถ้าเขาไม่ตายผมจะติด stun เมื่อกี้เลยนะเนี่ย stun มาจากตัวของ support ในเรื่อง Undead Unluck นะครับจำชื่อไม่ได้นะครับ
Killing spree. Aced.
โอเค เราเคลียร์ creep ให้เขาเข้าไปตีนะครับ โอ้
Your team has destroyed the turret.
แล้วคือผม mark หัวเขาไว้ไง เอ
Killing spree.
อ ผมยังไม่ได้เอา mark ออกไง
Ace.
ผมก็เลยตีแรงกว่าเขานะครับ รวมถึงของนำด้วยแหละ แล้วผมก็ออกตัวของคัมภีร์ดูดเลือดมาด้วยนะครับ ยิ่งเราใช้เวทเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดูดเลือดขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมเล็งมิงวิแล้วกันนะมันโหดนักเหรอเรา อะ
Your team has destroyed the turret.
ตัวปัญหา โอ้โดนสตันครับ
Rampage. An enemy has been slain.
ฟิเซอร์โดน ลุมอะ
An enemy has been slain.
ไม่รอด นายไม่รอดแน่
Shut down.
โอเค โดนพิษตายนะครับ
An ally has been slain. Unstoppable! Your team has destroyed the turret.
ชิโนบุเหลือตัวเดียวผมก็เล็งหัวเลยดิครับ โอ้เราโฉบไม่โดนนะโฉบสวนกันเนี่ย แต่ว่าป้อมตีออกก่อนฮะ แล้วก็สวนเรียบร้อยพิษแรงมาก
Godlike. Aced. Your team has destroyed the turret.
แต่พอเราก็น่าจะสู้ได้นะ
An ally has been slain.
ครับ ทิ่มเข้าไปทิ่มเข้าไป อันนี้เราไม่ได้ mark หัวนะครับ ถ้า mark มันจะแรงกว่านี้
Legendary!
เอ้ย เมโกมิมาครับ mark หัวเมโกมิเลย เมื่อเราเลือดลดนะครับ เราออกมาดูดเลือดได้นะครับ จาก skill สองที่เราสามารถดูดเลือดได้
Executed.
แล้วก็รวมถึงเราออกคัมภีร์ดูดเลือดมาด้วยนะครับ ก็จะทำให้เราดูดเลือดแรงขึ้นนะครับสำหรับฟิเซอร์นี่ก็ตายไปครับ
Legendary! An enemy has been slain.
แล้วก็รองเท้าเจาะเวทเกมนี้นะครับ ไม่มีนะ กลายเป็นรองเท้ารีมานาแทนครับ ถึงแม้เขาจะเขียนว่า ความสามารถ
An enemy has been slain.
เป็นรองเท้าเจาะเวทนะ แต่ผมเห็นว่ามันเป็น
An ally has been slain.
เอ่อ รองเท้ารีมานานะผมก็งงเหมือนกันกับการเขียนอธิบายของเขานะ
An enemy has been slain.
คือไอเทมเจาะเวทที่เป็นหน่วยไม่มีเลยนะครับเกมนี้
Legendary!
กลายเป็นว่าเจาะเวทเป็นเปอร์เซ็นต์ทั้งนั้น
Ace.
ไอเจาะเวทเป็นหน่วยเนี่ยกลายเป็นว่ามาย้ายอยู่ใน stat ของตัวละครแต่ละตัวที่เป็นสายเวทแทนนะครับ นี่ต้องรอดูตอน เกมเปิดอีกทีนะครับ
Your team has destroyed the turret.
ว่าเขาจะแก้ไขหรือว่าจะเพิ่มเติมอะไรมาหรือเปล่า หรือว่า ปล่อยให้มันแปลกๆไม่เหมือนเกมอื่นแบบนี้ก็แล้วแต่เขานะครับ แล้วก็มาเก็บบูเก็บมานาก่อนนะครับ เพราะมานาผม จะหมดแล้ว
An enemy has been slain.
แต่ว่า
Killing spree.
ทีมน่าจะจบแล้วนะครับ น่าจะจบป้อมตีป้อมคีปตีป้อมก็จบแล้ว แล้วก็มาตามเก็บตัวละครพวกนี้ละกันเพื่อจะได้ไม่ขัดขวางเพื่อนเรานะ ครึ่งหลอดทิ่มทีนึง ปล่อยไปเลยแล้วก็ตายครับ
Legendary! Killing spree.
โอเค ติดพิษตายครับ
Legendary! Ace.
นี้เราก็น่าจะจบแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ยังไงถ้าใครชอบนะครับสำหรับเกม Jump Assemble ก็ไปลอง ทดสอบกันได้นะครับใน Discord ของเกม Jump Assemble นะครับ
Victory!
ส่วนคลิปหน้าเป็นตัวอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามและชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ